วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บลูกเอ่อ ราสเบอร์รี่ ไปกินกันค่ะพี่น้อง ราสเบอร์รี่อยู่ในอยู่ในสวนนั่นหน้าบ้านวราพรมีอยู่น้อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาเก็บนำกันเนาะจ้า นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ลูกราสเบอร์รี่หรือลูก Framboise ภาษาฝรั่งเศสเนาะ อยู่ในสวนนี้ค่ะ ก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะพี่น้อง สุกแดงแจ้นี่ค่ะ ก็ปลูกไว้พุ่มพุ่มหนึ่งค่ะพี่น้องก็เอาไว้เก็บกินนั่นแหละเนาะ ก็เพราะว่ามันเป็นผลไม้ตามฤดู อันเนาะ เราก็เอาไว้เก็บกิน เวลาในช่วงฤดูที่มันมันออกลูกออกผลเนาะพี่น้องเนาะ ก็เหมือนกับบ้านเรานั่นแหละ ก็คือมีบักม่วง มีสารพัดผลไม้ที่เราปลูกไว้เก็บกินค่ะพี่น้อง แต่ราสเบอร์รี่นี่ ลูกบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่แต่ว่าก็โอเคอยู่ค่ะ ก็คือเราบ่ได้วราพรบ่ได้ใส่หยังมันเลยบ่มีสารพิษบ่มีหยังเบิด น้ำก็บ่ได้รดมัน เพราะว่าปีนี้ ปีนี้ฝนตกเยอะค่ะพี่น้อง ฝน พูดถึงอากาศฝรั่งเศสเนาะ ปีนี้ก็แบบว่าบ่ค่อยดีเลยจ้ะพี่น้องขา เพราะว่ามีฝนตลอดเลยปีนี้ ลูกราสเบอร์รี่อยู่ประเทศฝรั่งเศสก็แพงมากค่ะพี่น้อง ก็อยู่ในราคากล่องละสองร้อยกรัมนี่ก็สองยูโรแล้วค่ะ สองยูโรก็เป็นยูโรหนึ่งก็สามสิบเก้าบาทเนาะตอนนี้ ก็หลายบาทอยู่ค่ะ หกสิบ กล่องละแปดสิบบาทพุ่นล่ะไป คิดเป็นเงินไทยเนาะ อุ้ยตายเหี่ย เก็บไปก็เหี่ยค่ะทุกคน ให้ทุกคนเบิ่งนำเนาะ อันนี้ก็สิเก็บยากแน่ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่ ที่นุ่มไหมพี่น้องค่ะ คือแบบ ถ้าบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่า ละเอียดอ่อนมากเลย อันนี้บ่ได้ใส่ไอ้สารพิษเนาะ บ่ได้ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้หยังเลยค่ะ ก็ถือว่า เอ่อ บิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บิโอ บิโอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน นี่ นี่ บางคนเพิ่นปลูกไว้หลายเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดไอ้แยมค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านวราพรนั่นบ่ได้ไปเฮ็ดแยมหรอกค่ะ เพราะว่ามันน้อย ก็มีแต่เวลาสุกก็ลูกไม่เก็บกินก็หมดแล้ว <laughs> นี่ค่ะ กล้องมันส่ายก็ขออภัยเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าจับกล้องเองเจ็บเองนี่มัน มันยากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นะ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ค่ะ นี่ ลูกนี้งาม นี่ค่ะ เดี๋ยววราพรสิพาไปเบิ่งอีกไอ้มุมหนึ่งที่มันเป็นสีเหลืองค่ะพี่น้อง ป่ะ โอ้ พี่น้องขา สีเหลืองๆนี่ลูกใหญ่ค่ะพี่น้องขา เห็นบ่ เห็นบ่จ๊ะ อันนี้ลูกใหญ่ คือแบบ อันนี้ก็หวานคือกันค่ะพี่น้อง เสียดายจังเลย เพราะว่า วราพรนั่น บ่ได้อยู่บ้านแล้วก็บ่ได้เก็บมันกินแหมพี่น้องมันเลยแบบเน่าแหม อึบอุ้ยคือแบบ อุ้ยเดี๋ยวนะคะ อู้หลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดูนี่มันนั่นๆเบิดแล้วนี่ มันนั่น ฝนมันเยอะแหมพี่น้องมันก็แบบว่ามัน มันสุกแล้วมันก็เน่าหมดแล้วค่ะ บ้านเราเขาเอิ้นว่าอิหยังอุ้ยล่ะอุ้ยตะ แหมแหมแหม ลูกไอ้ ดูสิเนี่ย แมงลิ้นหมาโอ้โหขึ้นมาสูงเลยค่ะทุกคน ลิ้นหมาแหม <laughs> โอ้คนค่ะ ตัวลิ้นหมาขึ้นมากินเลยค่ะ ป๊าดตัวลิ้นหมาหลายแห้งพี่น้องค่ะเอา ดูสิ เดี๋ยวให้ทุกคนดู เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยดูสิมันขึ้นมาถึงแบบ โอ้โอ้โอ้ ขึ้นมาแบบเบียดเบียนต้นนั่น Framboise Waraporn เลย เลือกเอาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนโอ้โห ลูกใหญ่งามค่ะพี่น้อง นะคะ เสียดายมากเลยช่อช่อนี้เสียดายมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววราพรเก็บแล้วเสียพี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันเก็บยากไหมพี่น้องค่ะ นั่นแหละ อึ๊บแล้วก็ นี่ค่ะ เก็บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็ได้เกือบเต็มจานใหญ่นี่แหละก็ ถ้าซื้อเพิ่นก็หลายบาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราพ่อจะชิมให้เบิ่งเนาะนี่ อันนี้สีเหลือง อร่อยนะทุกคน อืมหวาน สีแดง อร่อยมากค่ะ คือ แบบ เฮาเฮาบ่ได้ใส่สารพิษอิหยังเนาะ ปลูกทิ้งไว้ซื่อๆก็ น้ำฝนตกมาก็มันก็มันก็งามของมันเอง นอกจากหน้าร้อนก็จะรดน้ำมันแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน อร่อย หวาน นั่นเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวกินไปกินมาแล้วมันจะหมดค่ะทุกคน ไปค่ะ